1. คนโง่ชอบโยนความผิดของตัวเองให้คนอื่น คนโง่ไม่ชอบรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำและมักโยนความผิดให้ผู้อื่น ซึ่งผลการศึกษาด้านประสาทวิทยาโดยเจสัน เอส โมเซอร์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนสเตทพบว่าสมองของคนฉลาดจะมีปฏิกิริยาที่ต่างออกไปเมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้น เพราะพวกเขารู้ว่าความผิดพลาดทุกอย่างจะเป็นบทเรียนให้ได้เรียนรู้ เพื่อไม่ทำผิดซ้ำสอง 2. คนโง่มักจะคิดว่าตัวเองถูกเสมอ ในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งคนโง่จะเถียงอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อให้ตัวเองเป็นผู้ชนะและแทบจะไม่สนเลยว่าในวงสนทนานั้นมีคนที่ฉลาดกว่าตัวเองอยู่ด้วยหรือไม่ขณะที่คนฉลาดจะเข้าใจและพร้อมยอมรับในความคิดเห็นที่ต่างไปจากตัวเอง ซึ่งนักจิตวิทยาชื่อดังเดวิด ดันนิ่งเผยว่าคนฉลาดจะตั้งใจฟังและพิจารณาเรื่องทั้งหมดก่อนจะตัดสินใจหรือพูดอะไรออกไป 3. คนโง่จะแสดงอาการโมโหและก้าวร้าวเพื่อกลบเกลื่อน เวลาที่คนโง่รู้สึกว่าอะไรไม่เป็นไปอย่างที่คิดหรือเริ่มจะคุมสถานการณ์ไม่ได้พวกเขาจะแสดงอาการโมโหและก้าวร้าวเพื่อเป็นการกลบเกลื่อน ซึ่งจากการศึกษาเรื่องพฤติกรรมก้าวร้าวกับระดับ IQ โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนที่ใช้เวลานานถึง 22 ปีพบว่า มีความสัมพันธ์กัน โดยคนที่มีระดับความฉลาดน้อย จะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวมากกว่า 4. คนโง่จะไม่สนความต้องการและความรู้สึกของผู้อื่น จากผลการศึกษาคนอเมริกันหลายพันคน โดยรัสเซล เจมส์แห่งมหาวิทยาลัยเท็กซัสเทคพบว่าคนที่มี IQ สูงมีแนวโน้มที่จะเข้าใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ใคร โดยไม่หวังผลตอบแทนต่างจากคนโง่ที่แทบจินตนาการไม่ออกว่าคนอื่นจะมีความคิดต่างไปจากตัวเองได้อย่างไร อีกทั้งยังมองด้วยว่าการทำอะไรให้ใคร โดยไม่ได้อะไรกลับคืนมาถือเป็นเรื่องแปลก 5. คนโง่คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น คนโง่มีแนวโน้มที่จะชอบวิจารณ์หรือติคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีกว่า เพราะพวกเขาเชื่อว่าตัวเองเหนือกว่าและมักเป็นพวกชอบตัดสินคนไปก่อน โดยมีความลำเอียงเป็นที่ตั้งนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบรอกยังพบด้วยว่าคนที่ IQ ต่ำมีแนวโน้มชอบการลงโทษที่รุนแรง เกลียดคนที่รักชอบเพศเดียวกันและเหยียดเชื้อชาติมากกว่า